บอกแล้วไง เจรจาใช้มากกว่าหนึ่งวัน แถมยังไม่รู้จะหมู่หรือจ่าแถมมีการส่งสัญญาณจากโดนัลด์ทรัมป์ว่าไม่ง่ายนะจะคุยกับจีนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นผลทำให้ทองคำเนี่ยตีตื้นแล้วแล้วก็เป็นไปตามคิดเอาไว้ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
บอกแล้วไง เจรจาใช้มากกว่าหนึ่งวัน แถมยังไม่รู้จะหมู่หรือจ่าแถมมีการส่งสัญญาณจากโดนัลด์ทรัมป์ว่าไม่ง่ายนะจะคุยกับจีนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นผลทำให้ทองคำเนี่ยตีตื้นแล้วแล้วก็เป็นไปตามคิดเอาไว้ครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กสหรัฐสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเปิดการซื้อขายเป็นวันแรกในสัปดาห์ที่สองนะฮะซึ่งก็ตรงกับคืนวันจันทร์ของเขาหลังจากที่พฤหัสกับศุกร์สัปดาห์ที่แล้วขายกันอย่างเมามันกันเลยนะครับและผลก็ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นราคาทองคำก็เป็นไปตามคาดครับตีตื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะฮะ gold spot ส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กของสิงคโปร์นั้นขึ้นมา สิบเก้า จุดที่นิวยอร์กนะฮะ สิบเก้า เหรียญเจ็ดเซนต์ต่อออนซ์ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ปิดไปที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สองเซนต์ต่อออนซ์แสดงว่าเหนือ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ได้นะครับก็หยุดราคาลง สอง วันติดกัน หกสิบสอง ดอลลาร์หรือหายไปประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ สนิทเลยนะฮะในขณะที่ Gold Future นะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนั้นขึ้นแผ่วๆฮะแปดเหรียญสามสิบเซนต์นะครับแล้วก็ขึ้นมาปิดที่ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เหรียญเก้าสิบเซนต์สมมติตีกลมๆก็ สามสามห้าห้า ถูกไหมครับและนั่นก็หมายความว่าเมื่อคืนขึ้นแผ่วๆ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็หยุดราคาที่ลดลง สอง วันติดต่อกันในปลายสัปดาห์ที่แล้วของนิวยอร์กนะครับหายไป ห้าสิบสอง เหรียญประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะถามว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับเมื่อคืนที่นักลงทุนทองคำนั้นกลับมาไล่ราคาทั้งที่ทองในเอเชียนั้นปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยนะฮะปิดลดลง สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือว่าไอ้การประชุมนะฮะเจรจาภาษีการค้าเนี่ยระหว่างทีมไชน่ากับทีมอเมริกาเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ที่กรุงลอนดอนทั้งสัปดาห์นะฮะ อยู่ทั้งสัปดาห์เลยนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งเปิดเจรจาแล้ววันแรกคือวันที่เก้าเสร็จแล้วเวลาในวันนี้จะเป็นวันที่สองคุยต่อนะมีการประเมินกัน ว่าคือถ้าการเจรจามากกว่าหนึ่งวัน แล้วมันไม่จบภายในสองอันนี้จะเป็นความไม่แน่นอนสูงละและจะเกิดความปัจจัยเสี่ยงสูงตามมาด้วยทีนี้ถ้าการเจรจามันจบหนึ่งวันซึ่งเป็นเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเมื่อวานนี้ผ่านไปแล้วถูกไหมฮะอันนี้จะมีความชัดเจนซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าจบหนึ่งวันและออกมาแถลงนะโดยเฉพาะยิ่งประเด็นที่บอกแล้วว่านาทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่แตะเรื่องอัตราภาษีนะฮะแต่จะไปแตะไอ้เรื่องพวกมาตรการกีดกันในการจำกัดการส่งออกของแต่ละฝ่ายคือจีนเนี่ยจำกัดการกีดกันในเรื่องของการส่งออกอะไรครับแร่หายากในขณะเดียวกันของอเมริกาคืออะไรฮะจำกัดการกีดกันเกี่ยวอะไรฮะเรื่องไมโครชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือแม้แต่เรื่องของการออกแบบพวกเซมิคอนดักเตอร์ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีเลยนะครับดังนั้นหัวใจในการคุยรอบนี้เนี่ยน้ำหนักมันไปอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายไอ้การควบคุมชิ้นส่วนวัตถุดิบอะไรต่างๆนี่แหละครับซึ่งตอนนี้มันมีปัญหารวนกันทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกาเองก็อยากจะได้แร่หายากเหมือนกันนะครับและในตรงนี้มีความรู้สึกเลยแหละครับว่าไม่จบในหนึ่งวันหรอกในเรื่องการคุย มันดีไม่ดีจะขึ้นไปสองวันด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นพอเห็นตรงนี้เนี่ยนักลงทุนจึงเข้าเก็บทองคำในระดับที่พอสมควรไม่ได้ถือว่าเก็บเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงหยุดลงไปถึงสองวันในราคาตกแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาเริ่มจะมองครับว่าถ้าสมมติไปคุยเรื่องที่ไม่ใช่ภาษีคือการผ่อนการการจำกัดการส่งออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผลที่ออกมาก็คือลดการจำกัดการส่งออกของแต่ละฝ่ายอันนี้มันจะเป็นเรื่องดีในในในระดับหนึ่งเสร็จแล้วค่อยมาดูเรื่องอัตราภาษีว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับนั้นพอเป็นอย่างนี้เนี่ยทองคำจะขึ้นมาและในขณะเดียวกันก็ไปโถมซื้อดอลลาร์พอสมควรครับทำให้เมื่อคืนนี้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับก็มีความผันผวนอยู่ในระดับหนึ่งจนกระทั่งการที่ซื้อตอนต้นเสร็จแล้วขายออกตอนปลายนี่แหละครับก็เลยส่งผลให้ทองคำนั้นดีดขึ้นในช่วงประมาณยี่สิบดอลลาร์นะฮะโดยเหตุนี้เองก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นกลับขึ้นมายืนเหนือ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ได้ในคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งส่งมอบทันทีแล้วก็ราคาส่งมอบแบบล่วงหน้าหรือว่าฟิวเจอร์กันนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเปิดมาก็จะเป็นวันที่สองของการพูดคุยกันที่กรุงลอนดอนนะฮะสหราชอาณาจักรก็ต้องจับตากันต่อครับวันนี้คุยจบต่อไหมแต่ทีนี้ปรากฏว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดเมื่อคืนนี่แหละครับคือดีลกับจีนไม่ใช่เรื่องง่ายดีลนี้ดีลนี้เป็นดีลที่ยากทรัมป์พูดอย่างนี้หลังจากที่ผ่านวันแรกไปแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังสหรัฐรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐหัวหน้าสำนักผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกา ยู เอส ที อาร์ ซึ่งวันนี้เป็นสามแคนดิเดตสาม key man ในทีมอเมริกาเนี่ยก็คงจะยกหูพูดคุยกับทรัมป์แล้วล่ะครับว่าเอ้ยวันแรกยังไม่ลงตัวนะฮะทรัมป์ก็ต้องออกมาส่งซิกเหมือนกันครับเอ้ยดีลไม่ดีลเนี่ยไม่ง่ายนะนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตามกันต่อครับว่าถ้าวันที่สองยังไม่จบอีกนะฮะ แล้วยังคุยต่อวันที่สามอีกเนี่ยนะฮะโอ้โหความไม่แน่นอนกับความเสี่ยงจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆในแง่ของทางลงการเจรจารอบที่สองและนั่นหมายความว่าอะไรครับ มีผลกับดอลลาร์อ่อนต่อและจะส่งให้ราคาทองคำขึ้นต่อหรือไม่อันนี้น่าจับตามองโดยเฉพาะเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า gold spot ในเอเชียที่สิงคโปร์เนี่ยแคบๆเองแค่สองดอลลาร์นี่คืออาการรอแล้วก็วัดดวงกันครับว่าวันนี้จะจบการคุยในวันที่สองหรือเปล่านะฮะดังนั้นช่วงนี้การลงทุนทองคำจึงมีความที่ต้องติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องการเจรจาภาษีการค้าประเด็นเดียวเลยรอบเดียวเลยเอาให้จบนะครับในขณะที่สถานการณ์อื่นๆเองเนี่ยมันเป็นปัจจัยภายในประเทศเช่นการเรื่องของความขัดแย้งรุนแรงประท้วงรุนแรงที่แคลิฟอร์เนียอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นยูเครนกับรัสเซียตอนนี้โอ้โหเมื่อคืนเนี่ยนะฮะเปิดปฏิบัติการโดรนครั้งใหญ่ที่สุดเป็นครั้งใหม่เลยของรัสเซียอีกนะฮะก็ยังไม่มีผลต่อเรื่องของทองคำเท่าไหร่นักนะครับ